ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมสาลี่ไม่ใส่สารเสริม ไม่มีผงฟู ไม่มี SP วิธีทำก็ง่ายๆดังนี้ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดของส่วนผสมทั้งหมด ถาดหรือว่าพิมพ์ที่ใช้จะเป็นขนาด 6x6x2 นิ้ว ก็จะมารองด้วยกระดาษไขก่อนวิธีตัดกระดาษก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่รองด้วยกระดาษไขขนมสาลี่ก็อาจจะแฉะ แล้วก็จะทำให้ติดถาดเวลาแกะก็จะอาจไม่สวยงามแล้วก็จะแกะออกยากค่ะสำหรับลูกเกดก็จะลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ จากนั้นก็เทน้ำออกแล้วก็พักไว้ก่อน และก่อนที่จะตีแป้งก็นำหม้อน้ำรังถึงหรือว่าซึ้งขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงแล้วก็รอให้เดือด เนื่องจากขนมสาลี่สูตรนี้ไม่ได้ใส่สารเสริมใดๆก็ต้องรีบนึ่งนิดนึง ควรตั้งหม้อน้ำรอไว้ได้เลย เพราะว่าเสร็จแล้วก็ต้องนึ่งทันที ถ้าหากช้าเกินไปขนมก็อาจจะยุบตัวได้ค่ะ แล้วมาเตรียมตีไข่กันต่อวันนี้จะใช้ไข่เบอร์0 3 ฟอง เติมน้ำตาลละเอียดหรือว่าน้ำตาลเบเกอรี่ทยอยเติมไปปั่นไปแบบนี้นะคะ ตามด้วยเกลือป่น กลิ่นนมแมวประมาณ 3-4 หยด แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะนาวก็จะช่วยให้ขนมขึ้นฟู แล้วก็ไม่กระด้าง ตามด้วยนมจืด หรือจะใช้น้ำเปล่าแทนก็ได้นะคะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าให้น้ำตาลละลายก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที เนื่องจากทำปริมาณน้อยก็สามารถร่อนแป้งลงไปได้เลยค่ะ ร่อนแป้งทีละครึ่งแล้วก็ร่อนไปคลุกไปแบบนี้นะคะ แป้งจะได้ไม่ฟุ้ง แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีพอแป้งเป็นเนื้อเนียนแล้วก็หยดสีที่เราชอบลงไป วันนี้จะใช้สีแดงสตรอเบอรี่2 หยด และขั้นตอนสุดท้ายจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไป 2 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันพืชลงไปก็จะช่วยให้แป้งจับตัวกันดี เวลาทานไม่กระด้าง แล้วยังช่วยให้แป้งนุ่มอีกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเทแป้งลงพิมพ์แล้วก็ใช้ไม้ไล่ฟองอากาศออกด้วยค่ะน้ำในหม้อน้ำเดือดดีแล้วก็เติมใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเนื้อขนม แล้วนำขนมขึ้นไปนึ่งแล้วอย่าลืมคลุมผ้าขาวบางที่ฝาหม้อด้วยนะคะ ป้องกันไอน้ำหยดลงโดนหน้าขนม จะใช้เวลานึ่งด้วยไฟกลางที่ 25 นาที พอครบเวลาแล้วก็มาดูกันค่ะว่าหน้าขนมเป็นยังไง ถ้าหากไม่มั่นใจว่าขนมสุกหรือยังก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มลงไปดูค่ะ ดึงไม้ขึ้นมาถ้าไม่มีแป้งติดก็แสดงว่าสุกแล้วปิดไฟแล้วยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นก่อนที่จะมาแบ่งเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะวันนี้ใช้สีแดงสตรอเบอรี่ผสม สีออกมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเป็นสีแดงสดผสม2หยดก็จะออกมาเป็นสีชมพูอ่อนๆเนี่ยค่ะเนื้อขนมก็จะนุ่มๆนะคะ แต่ว่าเนื้อก็จะแน่นๆกว่าที่จะใส่ SP รสชาติก็อร่อยอร่อยค่ะ เคี้ยวเต็มปากเต็มคำ และขั้นตอนสุดท้ายก็จะเพิ่มรสชาติด้วยลูกเกด ถ้าหากท่านไหนไม่ชอบสารเสริมก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ รสชาติก็อร่อยดีไปอีกแบบหนึ่งค่ะ